วันที่ 23 ตุลาคม 2564 เวลา 10:30 น.ที่อาคารพรหมชีวา เลขที่ 126 ตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม คุณสุขุมและคุณเตือนใจ วงประสิทธิ ผู้บริหารบริษัทพรหมชีวาจำกัด พร้อมด้วยคุณชยาวิมูลชาติ พร้อมครอบครัว ร่วมให้การต้อนรับ พระครูปทุมธรรมานุโยค เจ้าคณะตำบลบ้านเกาะ เจ้าอาวาสวัดสระบัวเกลื่อน จังหวัดนครราชสีมา ที่เดินทางมาโปรดฉันภัตตาหารเพลที่ร้านส้มตำเฮือนไทยสกลแอดบางเลน ที่ตั้งอยู่ภายในอาคารพรหมชีวา และบริหารร้านโดยคุณเตือนใจวงประสิทธิ หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จ พระครูปทุมธรรมานุโยคได้ให้พรพร้อมแจกวัตถุมงคล ก่อนขอบิณฑบาตให้คุณสุขุมและคุณเตือนใจวงประสิทธิ เป็นประธานเจ้าภาพกฐินสามัคคีที่วัดสระบัวเกลื่อน ในวันที่ 19 หรือศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ปีฉลู วันเพ็ญเดือน 12 ซึ่งตรงกับวันลอยกระทง โดยทางผู้บริหารพรหมชีวาต่างรู้สึกปิติยินดี ที่หลวงพ่อได้มาโปรดบุญถึงที่ ก่อนที่หลวงพ่อจะกล่าวให้โอวาทและให้พร ให้ทางบริษัทพรหมชีวาจำกัดนั้นดำเนินการธุรกิจ social enterprise ซึ่งเป็นธุรกิจเพื่อสังคมได้สำเร็จ เพื่อจะได้ช่วยเหลือประชาชนเกษตรกร ชาวบ้านในภายภาคหน้าต่อไป ด้านคุณสุขุมวงศ์ประสิทธิกล่าวว่าตนเองและภรรยาคือคุณเตือนใจวงศ์ประสิทธิต่างรู้สึกปลื้มปิติที่ทางพระครูปทุมธรรมานุโยคได้เมตตามาโปรดบุญเป็นประธานกฐินสามัคคีถึงที่พัก โดยตนเองและภรรยารีบตอบรับทันที ซึ่งถือว่าเป็นฤกษ์ดีที่ทางพรหมชีวาจะเริ่มบุญใหญ่หลังวันออกพรรษาปี 2564 นี้ และเป็นฤกษ์ดีที่หลังจากเสร็จงานกฐินจะเริ่มดำเนินการเปิดร้านส้มตำเฮือนไทยสกลแอดบางเลนอย่างเป็นทางการ หลังจากที่เตรียมการมานาน แต่ยังติดช่วงพรกฉุกเฉินการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ซึ่งในขณะนี้ทางรัฐบาลได้ประกาศคลายล็อกเปิดประเทศพร้อมยกเลิกเคอร์ฟิวในวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกันนี้ตนเองและภรรยาได้ถวายยาสมุนไพรตำรับยาอายุยืน และรวมถึงคุณชัยยาวิมูลชาติได้ร่วมถวายข้าวกข43 ซึ่งเป็นข้าวปลอดภัย เป็นข้าวที่มีน้ำตาลน้อยเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และสมุนไพรที่ทางพรหมชีวาเป็นผู้คิดค้นสูตร และผลิตขาย อาทิถุงสมุนไพรฤาษี8ตน น้ำบิ๊กป้อม ยาหม่อง ยาดม ผงสมุนไพรสีฟัน และอื่นๆอีกมากมาย ให้ทางพระครูปทุมธรรมานุโยคได้นำไปใช้ดูแลรักษาร่างกายอีกด้วย ด้วยการนี้พรหมชีวาจึงถือโอกาสทำบุญใหญ่ให้ประเทศชาติ หลังรัฐบาลประกาศเปิดประเทศ ต่ออายุพระพุทธศาสนา 8,000 ปี โดยเริ่มต้นที่ภาคอีสาน บุญกฐินสามัคคี ณ วัดสระบัวเกลื่อน จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ 18 และ 19 พฤศจิกายนนี้ เพื่อสนองตามปณิธาน 4 ประการอันได้แก่ 1. แก้ไขปัญหาความยากจน ความเดือดร้อนของประชาชนทุกมิติรอบด้าน 2. ยกพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาเอกของโลก 8,000 ปี และให้ทุกศาสนาอยู่ร่วมกันอย่างสันติ 3. ถวายความจงรักภักดีพระบรมราชกีวงศ์ 4. พัฒนาคนไทยให้มีอายุขัย 120 ปี ด้วยสมุนไพรไทยโอสถธรรม เพื่อดำเนินกิจกรรมพัฒนาบ้านเมืองสู่ความมีสันติ มั่นคง ยั่งยืน โดยจะพัฒนาทั้ง 4 ภาค ตั้งแต่ล้านนาหรือภาคเหนือศรีโคตบูรณ์ภาคอีสาน อโยธยาหรือภาคกลาง และลังกาสุกะ ภาคใต้ โดยยึดหลักสำคัญที่ว่าเพราะประชาชนคือหัวใจ การนี้จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนชาวไทยผู้มีจิตศรัทธาเข้ามาร่วมบุญณโอกาสนี้
ครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอ กราบ ขอบพระคุณ อย่างสูง นมัสการพระเดชพระคุณ เจ้าอาวาสวัดสระบัวเกลื่อนเจ้าคณะตำบลบ้านเกาะที่ท่านเมตตาได้มา บิณฑบาต แล้วก็มาโปรดเพื่อขอให้ทาง บริษัทพรหมชีวาได้เป็น ประธาน ในการทอดกฐิน ในปีนี้ซึ่งก็ถือว่ากฐินนั้นถือว่าเป็นบุญตามกาลเป็นบุญใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงมีพุทธานุญาตไว้ ทางพรหมชีวาก็มีความปลื้มปิติใจอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นประธาน ทอดถวายผ้ากฐิน แล้วก็ขอเชิญชวน กัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ทุกท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการทอดกฐินในคราวนี้ ซึ่งในกฐินในคราวนี้ก็เป็นกฐินเหมือนกับทุกๆปีแต่ว่ามีความพิเศษเนื่องจากว่าเราผ่านสถานการณ์ของโควิดมา 2-3 ครั้งแล้วแล้วก็ประกอบกับรัฐบาลก็ได้ เปิดประเทศในช่วงวันที่1พฤศจิกายนที่จะถึงศกนี้เนี่ยก็ถือโอกาสในวันที่ 18 19 ที่เป็นบุญทอดกฐินเป็นการทำบุญใหญ่ ถ้าถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่ทางพรหมชีวาภาคภูมิใจว่ามีโอกาสถือว่าเป็นวาระแห่งชาติครั้งหนึ่งโดยจะมีจุดเริ่มต้นหรือจุดประกายที่ภาคอีสานนั่นเองแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าพุทธศาสนิกชนนั้นก็จะได้มีที่พึ่งทางจิตทางใจที่เราจะได้ทำความดีกันเพื่อที่จะทำรงพระพุทธศาสนาสืบอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวไปถึง 8,000 ปี แล้วการทำบุญนั้นเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่จะได้ตอบ กลับมานั้นจะเป็นเรื่องของความปิติใจเป็นกำลังเป็นพลังใจให้พี่น้องคนไทยได้ มี พละกำลังในการที่จะใช้ชีวิตต่อสู้ฝ่าฟันวิกฤตในช่วง วิกฤตโควิดที่ผ่านมาไปได้ด้วยบุญจะนำพานั่นเองครับครับผมพี่น้องกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกภาคส่วนซึ่งเป็นพันธมิตรกับทางบริษัทพรหมชีวาไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนต่างๆทางภาคอีสานแล้วก็เครือข่ายต่างๆที่ผมได้มีโอกาส ได้ไปรับใช้ท่านก็ขอโอกาสนี้ในการเชิญชวนเข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินใหญ่ที่วัดสระบัวเกลื่อน ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา การร่วมบุญคราวนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ถือว่าเป็นบุญสำคัญ ที่จะเป็นวิธีให้เรานำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนานำไปสู่การ มี ความสุขที่ยั่งยืนโดยแท้จริงครับครับผมครับ